ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ยามมื้อแลง ตะเว็นใกล้สิตกดิน กะคลิปนี้ก็สิมาคุยเรื่องข้าวนี่แหละพี่น้อง แต่ตอนนี้ผมก็ยังงงยังสับสนอยู่ว่า คือมันบางข่าวนี่ บางข่าวบางช่องก็บอกว่าปีหน้านี่ข้าวราคาดี บางช่องก็บอกว่าปีหน้านี่การส่งออกนี่ ไทยอาจจะส่งออกได้น้อยเพิ่นว่า บางช่องก็บอกว่าปีหน้านี่ข้าวไทยเป็นที่ต้องการในตลาดโลก ปีนี้และปีหน้านี่ข้าวสิเป็นราคาว่าซั่น ผมก็ยังงงว่า เอ๊ะ จักสิเชื่อตัวไหนดีนี่ <coughs> ก็พี่น้องก็ลองคิดเบิ่ง พี่น้องลองเข้าไปเบิ่งช่องหลักๆ ช่องใหญ่ๆ นะ มีข่าวบางช่องก็บอกว่าปีหน้านี่ ปีนี้มันก็สิ้นปี เกือบจะสิ้นปีแล้วเนาะ กับปีหน้านี่ การส่งออกข้าวนี่จะดี เพิ่นว่า ส่งผลให้ราคาข้าวนี่อาจจะเพิ่มขึ้น เป็นผลดีกับชาวนา เพิ่นว่า อีกช่องหนึ่งก็บอกว่า ปี 66 67 ปีหน้านี่ การส่งออกข้าวน่ะ <coughs> ยอดอาจจะตก เพิ่นว่า ผมก็ยังงงอยู่ว่า เอ๊ะ มันยังไงกันแน่นี่ ก็ข่าวก็เอาแน่เอานอนบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันปั่นกระแสหรือเปล่า เหมือนที่ผมบอกตอนนั้นน่ะ ตอนที่ก่อนชาวนาเฮากำลังสิเกี่ยว ก่อนที่ชาวนาเราจะเกี่ยวข้าวน่ะ ช่วงเดือนกันยาแม่นบ่ สิงหากันยาช่วงนั้นน่ะ โอ้ย กระแสข่าวออกมาปั่นกัน ปั่นกันแบบข้าวเป็นราคา ข้าวเป็นราคาน่ะ แล้วช่วงนั้นก็ข้าวถุงหรือว่าข้าวสารที่เฮาไปซื้อข้าวกิโลมาน่ะ โอ้ย ก็แพงอีหลีเด้ตอนนั้นน่ะ แบบ โอ้ย กะพอเกือบตอนช่วงนั้น พอเขาปั่นให้มันเป็นราคาปุ๊บกะ ชาวนาเฮาก็ยกตัวอย่างเช่นกับผมก็ โอ้ย ผมก็ทุ่มเทสุดๆ เลยนะ ปีนี้เมื่อกี้นะ ปีช่วงที่ใส่ปุ๋ยรับรวงเมื่อกี้นะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าคือเขาปั่นกระแส ปั่นกระแสว่าข้าวสิเป็นราคาเด้อ ข้าวสิเป็นราคาเด้อ พอเขาปั่นจั่งซั้นปุ๊บกะ เฮาก็บ่ได้ คือเราก็ไม่ได้คิดไตร่ตรองอะไรมากมายเนาะ เราก็คิดว่า ชาวนาเฮาก็คิดว่า โอ้ ปีนี้ต้องราคาข้าวนี่ต้องดีแน่เลย ก็เร่งใส่ปุ๋ย แถมปุ๋ยก็แพงพร้อมนะ ช่วงไอ้สิงหากันยาช่วงนั้นน่ะ ช่วงกรกฎาสิงหากันยาช่วงนั้นน่ะ แบบปุ๋ยน่ะ โอ้ย อย่างแพงเลยพี่น้อง แล้วแต่เฮาก็ต้องจำใจใส่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคือเราก็มีความหวังเนาะ มีความหวังว่า โอ้ ปีนี้นี่ ถ้าข้าวเป็นราคานี่เราต้อง ถ้าเราใส่ปุ๋ยบำรุงได้นี่ เราขายได้จะได้ราคาแน่นอนเลย ผมก็คิดจั่งซั้นคือกันพี่น้อง ปีนี้ผมก็คิดจั่งซั้นคือกัน แต่ผลสุดท้ายเนี่ยพี่น้อง ผลสุดท้ายนี่ ก็ผิดคาดพี่น้อง ผิดหวังอย่างใหญ่ เพราะว่าหยัง ก็คือเบิ่งเอาวะพี่น้อง ปีนี้นี่ ข้าว ไผขายข้าวได้ ขายข้าวเปลือกได้ราคาดีแน่ <laughs> มีแต่ 9 บาท 10 บาท แค่นี้ ไม่เกิน 11 บาทนะพี่น้อง ผมไปขายผมก็ได้แค่ 10 บาท แบบโอ้ยว่ะ มาฮู้ทีหลัง พอเรามาคิดไตร่ตรองทีหลัง คือเฮาบ่ต้องไปตามกระแสมันพี่น้อง ไผสิบอกว่าข้าวเป็นราคาจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าให้ชาวนา คือประมาณว่าปั่นกระแสให้ชาวนานี่ตกใจ ตื่นตระหนกตกใจ หรือว่าให้ชาวนานี่ดีใจ แม่นบ่ พอชาวนาดีใจ พอชาวนามีหวังปุ๊บนี่ ชาวนาก็เฮาก็ไปลงทุนแล้วบัดนี้ ซื้อปุ๋ย ซื้อยา ซื้ออะไรมาแบบบำรุงนะพี่น้อง คิดว่ามันจะได้เนาะ แต่ผลสุดท้ายนี่ เอาจริงๆ นี่พี่น้อง เดือนที่ผ่านมานี่แหละ พฤศจิกานี่ พฤศจิกา ธันวา ช่วงเมื่อกี้นี่แหละ เป็นแนวใด ขายข้าวได้ 10 บาทคือเก่า สุดท้ายแล้วนี่ผมว่า ข่าวที่บอกว่าข้าวเป็นราคา บางช่องก็บอกว่าข้าวเป็นราคาปีนี้ปีหน้า บางช่องก็บอกว่าปีนี้ปีหน้านี่ข้าวอาจจะไม่เป็นราคา คือการส่งออกอาจจะวูบ เพราะว่าหยัง เพราะว่าไอ้ตลาดโลกอะไรนู่นนี่นั่น เอาไปเอามาก็ผมคิดว่าเขาน่าจะปั่นเนาะ ปั่นไปปั่นมาให้ราคาข้าวมันผันผวนนะพี่น้อง คือมันขึ้นลงตามกระแสน่ะ มันไม่ได้เป็นไปตามแบบต้นทุน ก็คืออย่างชาวนาเฮาก็ผลิตข้าวมาก็ต้นทุนก็สูงแม่นบ่ล่ะ พอไปขายปุ๊บ ได้ราคาต่ำ แต่บัดโรงสีมันซื้อข้าวเฮาเข้าไปนี่ ซื้อในราคาถูก แต่บัดมันเอาไปขายนี่ โอ้ย ขายออกในราคาแพง เพราะฉะนั้นก็มันย้อนแย้ง มันผิดนะ มันผิดมนุษย์มนาเนาะ มันผิดกับความเป็นจริงนะ เห็นสภาพแล้วก็ โอ้ย ชาวนาเฮาก็ สุดท้ายแล้วก็พี่น้อง แต่ไผบอกว่าข้าวเป็นราคา หรือว่าข้าวบ่เป็นราคา ก็สุดท้ายแล้วก็ชาวนาเฮาก็บ่ได้ประโยชน์พี่น้อง บ่ต้องไปสนใจ ผมก็ต่อไปนี่ก็ผมก็บ่ได้สนใจอิหยังมากมายแล้วแหละ เพราะว่าหยัง เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเราทำนาเราไปขายข้าวเปลือกบ่ได้ดอกพี่น้อง คือมันจะบอกว่าข้าวเป็นราคาสักแค่ไหน มันก็ไม่มีประโยชน์กับชาวนาเฮาดอก เพราะว่าหยัง เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ชาวนาเฮาขายข้าวได้ในราคาถูกคือเก่า ก็พี่น้องก็สังเกตเบิ่งว่า <coughs> คืออย่างผมเกิดมาก็จนสิ 40 ปีแล้วนี่ก็ ข้าวก็อยู่นี่แหละพี่น้อง อยู่ประมาณนี้แหละ <coughs> ไม่เกิน 10 บาทหรอก ไม่ว่าแต่ปีไหน พ.ศ. ไหน ไม่เกิน 10 บาท เต็มที่ 11 บาท แค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นก็ชาวนาเฮาก็ทำใจพี่น้องเอ้ย ทำใจ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย พี่น้องมาจ่มสู่กันฟัง เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารสาระอะไรก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังพี่น้อง เนาะ โอเค คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ